โอ้โห ของแท้ ของแท้ครับทีนี้ครับแต่งขับสี่นะครับแต่งขับสี่ครับ นี่ครับดูรอยครับดูรอยดูรอยนี่นี่โอ้โหเป็นไงใจไม่ถึงจริงติดขี้แตก
การลองได้
พูดถึงนะถ้าไม่ใช่ขับสี่ขี้แตก
แตกพี่ก็ผมถึงบอกขี้แตกเลยทำไมขับซี่อ่ะ
โอ้ตายเลย
ทำไมขับซี่ตายเลยพวกพวกนั้นนั่นพี่ลองมามาแบบเนี้ยกินได้ปะล่ะ ไอ้พวกนั้นมากินได้ปะล่ะไอ้
แต่ถ้าพูดถึงถ้าเป็นขับสี่ถ้ามันมีฟางด้วยมันก็ช่วยไปได้ใช่ไหม
ใช่พี่อันนี้มันไม่มีฟางแล้วไง
ดูดิ
ฟางมันไม่มีแล้วถ้าว่าเกี่ยวเกี่ยวใหม่ๆ
ไม่ได้พูดถึงแล้วถ้าตอนที่เราเข็นหนักด้วยล่ะ
เป็นหนักด้วยพี่มันก็ถ้าดินอย่างเงี้ยนะ ถ้าว่ารถไม่จริงพี่เขาค่อยๆปล่อยค่อยๆเหยียบแบบพี่ถ้าเรายิ่งเหยียบมันจะยิ่งดี
ใช่ใช่ใช่มันเอาหน้าคาดนะ
อ่าอ่าผมที่ทำคอนเทนต์เนี่ยเราก็ต้องอย่างนี้แหละพี่ใช่ป่ะ
ใช่ โอ้ถ้าอย่างเงี้ยนะอย่างที่บอกเรารู้แล้วขอจับหางออกแล้วรถวินช่วยหน่อยจบเลยเสี่ยงเครื่องไม่เคกแหลง
ใช่พี่ ใช่
เสี่ยงเครื่องไม่เคกแหลงแต่แต่ทีเนี้ยรถมันวิ่งแบกวินอยู่ อย่างเนี้ยไม่ต้องตกใจนะน้ำมันเกิน
เนี่ยพี่เพราะนั้นมันมันจะเนี่ยที่ผมบอกมันจะพุ่งทั่วแบบนี้
อย่างอันเนี้ยที่พอเราบอกเข้าใจแล้วตอนเนี้ยคือน้ำมันเกินบอกเลยที่ผมเคยเจอก็คือเขาจะเอาขวดใส่กันไว้วันนั้นก็เททิ้งก็ได้
เนี่ยผมผม
ถ้ามันเกินจริงนะ
ผมกะเลยใส่ยาวนี่แล้วผมก็กะเปลี่ยนใส่ยาวให้มันลงข้างล่างไปเลย
มีสองอันนี้ถ้าไม่ลงล่างเราก็ใส่ขวดไว้
ใช่
ได้ไม่เปื้อนเละเทะนะ
ใช่
อยู่ประมาณนั้น อย่างที่บอกถ้ารถเครื่องหลวงไม่อย่างนี้หรอกโอ้ไอ้ระบายไอ้มันออกตลอดเนี่ยแต่ถ้ารถเครื่องหลวงฝันข่าวเลยอันนี้ผมพูดกันคือมันรั่วไปแล้วแน่นอน
เออ
เครื่องพวกนี้โตไปแล้ว อันนี้น้ำมันเกิน ไหล ทางเนี้ยพอรถวินเบาปุ๊บเดี๋ยวท้ายมันจะชุดเองโดยอัตโนมัติเลย เดี๋ยวหน้ารถมันจะใต้เองครับ
เนี่ย ผมว่าเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็รู้แล้วว่ารถมันอะไรมันมาแล้วเนี่ย เขาลองว่าดูรถจะขับไปจากรถ
ได้ผมบอกว่าต้องให้เจ้าของขับดูว่าเฮ้ยตอนที่ยังไม่ได้ทำหรือใส่เกียร์ประมาณเนี้ยวิ่งประมาณเนี้ยลองเหยีย เล่นๆแค่นี้เราไม่ได้เลยเพราะว่าส่วนมากไม่ได้เก็บของว่าเราเหยียบเล่นๆก็ต้องรู้แล้วเฮ้ยเหยียบดินประมาณนี้รถกูเครื่องโลกเครื่องตกเครื่องมืด
ใช่ ใช่พี่
แต่พอมาอย่างนี้โอ้ยเที่ยวมันไม่ไม่ดูว่ะพอเหยียบกระแทกมันขึ้นเหยียบกระแทกมันขึ้นแต่ทีนี้พอท้ายมันโลกเรารู้แล้วยกเกียร์ห้าหนัก ยกเกียร์ห้าหนักรถ
แต่เนี่ยผมขึ้นในนาเนี่ยเขาใส่สโลว์นะพี่
อืม
เนี่ยถ้าผมเก็บฝังนะพี่ผมจะค่อยสโลว์พันเลย
นี่ครับเดี๋ยวลูกค้าใส่เกียร์สโลเกียร์ฟางให้ดูอีก นี่
แล้วเราเราก็ปล่อยเลย
นี่ครับ
รถมันก็ไปอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นรอบเดินเบาเลยนะ โอ้วันนั้นก็ยกขึ้นเนี้ยจึ๊บ
เออ
จึ๊บ
มันก็ไปของมันเรื่อยอะ
นี่ข้อดีของรถขับสี่เดี๋ยวเราไปขึ้นเนินให้ดูอีกหน่อย ไป ไป
ขับซี่มันจะช้าหน่อย รถหนักอีก
อย่างที่ดูว่าที่นั่งทำมันส่งรถตัวมันเองได้มันก็
ใช่
ปวด
ใช่
รถลงเลย
พี่ลองพี่ลองค่อยๆปล่อยปล่อยมันใต้เกียร์หนึ่งที่ลอง ขึ้นได้เหมือนกันนี่ แล้วแล้วแต่พี่เลยถ้าพี่อยากลอง ตามหน่อย
โอ้ที่เขาเรียกว่าบิดหัวเกียร์นะ
คือล็อกแล้วก็คือล็อก แล้วก็คือที่
เรา
เราใส่เกียร์เราใส่เกียร์มาขับซี่แต่หัวเกียร์ปุ๊บ
ขับสอง
ล้อหน้าไม่ทันถ้าเราไม่บิดหัวเพลานะล้อหน้าไม่ทันนี่ถ้าเราบิดหัวเพลาล้อหน้าทัน
อ๋อ อืม อืม แต่อย่างนี้ก็เจ็บ สบายเลย
ครับ
ไปขึ้นรถ